สำหรับงานเก็บไข่อีเตอร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะแล้วก็กด N เนาะอย่างนี้ป่ะอันนี้ก็จะเป็นคาตานะแดงเนาะอันนี้ก็จะเป็นมีดสายรุ้งเนาะ สำหรับดาบไฟก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเคนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวเซิร์ฟ Airport City เนาะก็สำหรับเด็กใหม่ก็เข้ามาก็จะได้เงิน 5,000 เนาะแล้วก็ หาทำงานเนาะ เซิร์ฟนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟแนว roleplay เนาะสำหรับใครที่เข้ามาก็ ลองทับ GPS ดูนะว่ามีงานอะไรเดี๋ยวผมจะทับ GPS ให้ดู สำหรับสถานที่ทั่วไปก็จะมี ที่ craft อาวุธปั๊มปตท ร้านอาหาร ตลาดเมือง สำหรับคร่าวๆเนาะก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็งานผิดกฎหมายเนาะ งานถูกกฎหมายก่อน สำหรับงานถูกกฎหมายก็จะมี เก็บรากไม้เนาะตัดไม้อันนี้เป็นงานเอาเข้ามาใหม่เนาะเป็นงานนิว แล้วก็เก็บรากไม้ ก็จะมีประมาณนี้เนาะงานคร่าวๆมีซ่อมบ้านด้วยมีเก็บไข่อีเตอร์ด้วยน่าสนใจเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ แล้วก็งานผิดกฎหมายเนาะ งานผิดกฎหมายก็จะซ่อนจุดนะก็จะมีแค่ที่แลกเงินแดงอย่างเดียวเนาะ ต่อไปนะครับเราก็เปิดไวดูเนาะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนอันแรกก็เป็น ข้อมูลภายในตัวเนาะว่า เราเล่นมากี่ชั่วโมงได้อะไรบ้างเนาะมีเงินในตัวกี่บาท แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นกระเป๋าเนาะก็จะได้มือถือมา แล้วก็ อันที่สามก็จะเป็นของ donate เนาะก็มีรถ donate เดี๋ยวลองกดดูก็จะมีประมาณนี้เนาะพอยตามนี้สำหรับใครที่อยากเติมก็สามารถเติมได้เนาะแล้วก็ อาวุธ donate อันนี้ที่ประมาณนี้คาตาลัก 1,000 point ก็จะมีประมาณนี้เนาะแล้วก็ อาวุธแฟชั่น ก็มีหมัดสายฟ้า200 point ดาบไฟ400 point แล้วก็มีสายรุ้ง 1,500 point ก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับ อาวุธ donate เนาะ ส่วน อันนี้คืออะไรอันนี้ GPS แล้วก็ อันสุดท้าย อันสุดท้ายเป็นรถส่วนตัวเนาะ สำหรับคนเล่นตอนนี้ก็มี7คนเนาะก็เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่สำหรับใครที่อยากโหลดก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะมีลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายเนาะสำหรับใครมาจากช่องผมก็บอกแอดได้นะว่ามาจากช่องผมเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูงาน ถูกกฎหมายกันก่อนนะครับ งานถูกกฎหมายก็ เดี๋ยวเราไปไอ้นี่ดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ งานถูกกฎหมายเนาะ เดี๋ยวเราไป เก็บไข่อีเตอร์ดีกว่าเนาะน่าสนใจดี ก็ทับ GPS ไปเลยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เก็บไข่อีเตอร์เนาะ โอเคสำหรับงานเก็บไข่อีเตอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็มาตรงนี้แล้วเราก็ เดินไปที่ไข่อีเตอร์ป่ะ ใช่แล้วก็กด N เนาะ ก็จะเป็นการเก็บไข่อีเตอร์แล้วนะผมไม่รู้ว่าเก็บได้เท่าไหร่นะ มันเก็บได้เต็มเกียร์นะครับ อันนี้ก็ได้มา1อันละ20 อันนะครับ เดี๋ยวผมขอ เก็บให้ครบ20 อันเลยเนาะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เก็บหมดเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เก็บเสร็จแล้วเนาะผมก็จะเอาประมาณนี้เนาะต่อไปเราก็จะไปจุดขายกันเลยเนาะ ตอนนี้ก็ได้มาถึงตลาดแล้วเนาะเอ้ยเท่ว่ะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดใหม่เนาะ ก็ตรงนี้ปะเป็นรูปไข่อีเตอร์ แล้วก็กด N อันนี้ก็เป็นการขายไข่อีเตอร์โอ้ได้เยอะอยู่นะ ได้15ลูก 7,000 โอ้โห แล้วก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวอาวุธ donate ภายในเซิร์ฟเนาะ ตอนนี้ก็ดู point ผมนะ <laughs> 400,000 point โอ้แอดมินใจดีเกินสำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็ สามารถลิงก์ดาวน์โหลดในคำอธิบายผมเนาะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวอาวุธ donate เนาะ ก็กด Y แล้วก็กด donate แล้วก็เลื่อนหาเนาะอันนี้ก็เป็น อันแรกก่อนเลยละกัน อันแรกก็เป็นรถ donate บัตรเปลี่ยนชื่อบัตรเปลี่ยนรหัสเนาะอันนี้ VIP ต้องทำไง ซื้อ VIP 3ใบเลยละกัน แล้วก็ donate ใหม่ แล้วก็เพิ่มความจุกระเป๋า เพิ่มความจุกระเป๋าก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ อาวุธ donate เนาะก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอ อันนี้ผมซื้อไปแล้วเนาะแล้วก็ เงินเขียวแล้วก็กาชาปองซื้อสัก2ลูกแล้วกัน ลองเปิดเดี๋ยวผมจะเปิดกาชาให้ดูนะ ครับ O P P N D O เอ้ยไม่ใช่ D T O X ใช่ป่ะ นี่ก็จะเปิดได้รถสปอร์ต GT เนาะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับการเปิดกาชารถเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยเนาะ สำหรับอันต่อไปก็จะเป็น ลำโพงแล้วก็อาวุธแฟชั่นเนาะ สำหรับอาวุธแฟชั่นก็มี คาตานะสายฟ้าไม้เบสติดไฟดาบไฟ แล้วก็ดาบสายฟ้าดาบแดงดาบเขียวเนาะเดี๋ยวผมจะรีวิวดาบเขียวให้ดูเนาะสำหรับ การใช้ดาบก็ ทับคาตานะแดงเนาะ แดงนี้ป่ะอันนี้ก็จะเป็น คาตานะแดงเนาะเดี๋ยวผมจะมารีวิวทุกอย่างเลยเนาะสำหรับอาวุธ donate เนาะ แล้วก็ ดาบมีดสายรุ้งป่ะ มีดสายรุ้ง อันนี้ก็จะเป็นมีดสายรุ้งเนาะ ถือว่าเท่มากเลยนะมีสีฟ้ากับสีแดงด้วย เดี๋ยวกี่ทีตายเดี๋ยวผมลองตีตำรวจให้ดูเนาะ โอ้โห มีแทงด้วยสำหรับมีดสายรุ้งก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูดาบไฟนะ ดาบไฟผมซื้อหรือยังผมไม่แน่ใจเนาะ ดาบไฟยังไม่ได้ซื้อเนาะเดี๋ยวเรา มาซื้อดาบไฟเนาะ อาวุธแฟชั่น แล้วก็ดาบไฟ เดี๋ยวเราจะมาใช้ดาบไฟให้ดูเนาะ สำหรับดาบไฟก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เปลี่ยนอาวุธเยอะเกิน หลุดออกจากเซิร์ฟเลยสำหรับดาบไฟก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะพามาดูชุดแฟชั่นเนาะ ของ donate ก็เยอะนะผมรีวิวไม่หมดเลย ชุดแฟชั่นเดี๋ยวเราจะเอาอันที่แพงที่สุดแล้วกันเนาะ อันนี้ปะ1,000 point โอเคแล้วเราก็ทับ ชุดปีกแดงเนาะ โอ้โหถือว่าเท่มากเลย โอ้โหมีดาบด้วยเสียค่าดาบป่ะเนี่ย โอเคสำหรับชุดแฟชั่นก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราพาไปดูสถานที่ต่างๆภายในเซิร์ฟดีกว่าเนาะ โอเค ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสถานีตำรวจเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลของเซิร์ฟเวอร์เนาะก็ปกติเนาะก็ อยู่สถานที่พื้นฐานนั่นแหละ เดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันเลยเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ craft อาวุธเนาะก็สามารถดูใน GPS ได้เลย ดูใน GPS ก็จะอยู่ สถานที่ทั่วไปแล้วก็อันแรกเนาะแล้วก็เดินมาตรงนี้ แล้วก็กด N แล้วก็เลือกสร้างอาวุธเนาะ สำหรับการ craft อาวุธก็จะใช้ประมาณนี้เนาะ ก็มีของ craft เยอะนะ เอ้ยมีกล้องด้วยว่ะ มีปืนด้วยป่ะอันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจ แล้วก็มีดิวโดไมค์กอล์ฟสนับ ก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับ เซิร์ฟ Airport City ก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่อยากเล่นก็สามารถโหลดได้ในคำอธิบายผมโหลดมาเล่นกันเยอะๆเนาะ มาสร้างแก๊งที่นี่ก็ได้เนาะแอดมินใจดีเนาะแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะว่าผมจะมารีวิวอะไรก็ฝากเซิร์ฟนี้กันด้วยนะครับเซิร์ฟ Airport City เนาะ ก็โหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับ